สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วค่ะกับ Kalun Channel ค่ะ วันนี้เราจะมานำเสนอเมนูขนมไข่เต่าหรือขนมงานั่นเองค่ะ ไปดูส่วนผสมกันเลยค่ะว่ามีอะไรบ้างสำหรับขนมไข่หงส์นะคะ ก็จะแบ่งออกเป็นสองส่วนนะคะ คือส่วนแป้งนะคะ แล้วก็ส่วนไส้นะคะ ดังนั้นเรามาแนะนำส่วนของที่เป็นแป้งก่อนนะคะ ก็จะมีแป้งข้าวเหนียวค่ะมะพร้าวขูดขาวค่ะ อยู่ที่นี่ไม่มีแบบสดนะคะ ก็จะใช้แบบแห้งนะคะ หรือถ้าใครมีสดๆยิ่งดีเลยนะคะ ใช้ได้เลยค่ะ แล้วก็จะมีแป้งข้าวเจ้านะคะ น้ำตาลทรายค่ะ กะทิน้ำเปล่า เกลือป่นนิดหน่อยค่ะ ส่วนผสมที่สองนะคะ เราก็จะไปดูส่วนผสมของไส้ค่ะ ก็จะมีน้ำตาลทรายค่ะ มีหัวกะทิค่ะ มีเกลือป่นค่ะ มีงาขาวค่ะ เอาไว้คลุกนะคะ แล้วมีถั่วเหลืองค่ะ แช่น้ำแล้วนะคะหนึ่งคืนนะคะ อย่างต่ำนะคะ แล้วก็ล้างให้สะอาดค่ะ หน้าตาของถั่วเหลืองจะเป็นลักษณะนี้นะคะ ซื้อสำเร็จรูปมานะคะ เราก็ไปล้างน้ำสักสองสามน้ำแล้วก็แช่น้ำนะคะ เอาให้ท่วมเลยนะคะ แล้วก็ค้างคืนไว้หนึ่งคืนค่ะ หลังจากนั้นเราก็จะไปเทใส่กระชอนแบบนี้นะคะ แล้วก็ล้างผ่านน้ำสองสามน้ำนะคะ พักให้สะเด็ดน้ำค่ะ ก็จะได้หน้าตาแบบนี้ค่ะ น้ำมันพืชค่ะสำหรับทอดนะคะ แล้วก็อ่างผสมค่ะ ขั้นตอนแรกค่ะ เราจะนำถั่วเหลืองที่เราพักสะเด็ดน้ำแล้วนะคะ ไปนึ่งก่อนนะคะ เราก็จะมีซึ้งค่ะหนึ่งใบนะคะ ใส่น้ำลงไป แล้วก็เปิดไฟระดับกลางถึงแรงนะคะ อันนี้ใช้ระดับกลางค่ะ แล้วก็หานี่นะคะผ้าขาวบางหนึ่งอันค่ะ หรือถ้าใครมีหวดหรือว่าเป็นหม้อหุงข้าวที่เขามีซึ้งแถมมาก็นึ่งได้เลยนะคะ ใช้ได้เลย นี่นะคะ ใช้ผ้าขาวบางรองลงไปนะคะ เพราะว่าถ้าอย่างนั้นมันก็จะลอดลงไปหมดเลย แล้วก็เทถั่วเหลืองของเราเนี่ยลงไปอย่างนี้นะคะ นี่ค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็หาช่องนะคะ เพื่อให้อากาศไอน้ำเนี่ยขึ้นมานะคะ นี่เกลี่ยไปอย่างนี้ค่ะ สักสองสามช่องนะคะ เพื่อที่จะให้ไอน้ำดันขึ้นมาถั่วเหลืองของเราจะได้สุกง่ายนะคะ ประมาณนี้นะคะ เราก็จะนึ่งแบบนี้นะคะ ไปจนกว่าถั่วเหลืองของเราเนี่ยจะสุกดีนะคะ แล้วมาดูกันค่ะ ถั่วเหลืองของเรานึ่งมาประมาณ ยี่สิบ นาทีค่ะ เราไปดูกันเลยค่ะว่าสุกหรือยังนะคะ เปิดฝาแล้วรีบหงายฝาหม้อขึ้นนะคะ วิธีเช็คถั่วเหลืองว่าสุกหรือยังนะคะ ใช้ช้อนนะคะ แล้วก็มีจานใบหนึ่งนะคะ แบบนี้ แล้วก็จะบี้ค่ะ ใช้ช้อนนี่แหละบี้บี้เลย ถ้าถั่วเหลืองแตกแบบนี้นะคะ บี้แล้วเป็นผงเป็นแป้งแบบนี้แสดงว่าสุกใช้ได้ค่ะ แล้วก็ปิดไฟเลยค่ะ หากระมังอีกใบนะคะ ยกมามาเทใส่ตรงนี้เลยค่ะนี่ แบบนี้เลย เอาผ้าขาวออกเลยเดี๋ยว ร้อนนะคะ ระวังร้อนมากเลย อันนี้ทนแล้วนะคะ อันนี้ด้านแล้วค่ะ นะคะ นี่ ผ้าขาวบางเราก็เอาทิ้งออกมา เอาไว้ซักนะคะ เฮ้ก็จะได้หน้าตาแบบนี้นะคะ หลังจากนี้เราก็จะไปผสมส่วนของไส้ก็คือใส่น้ำตาลนะคะ หากระทะใบหนึ่งค่ะ จากนั้นเราก็นำถั่วเหลืองของเราเนี่ยค่ะ ลงปั่นนะคะ หรือตำให้ละเอียดหรือว่าโขลกหยาบๆก็พอนะคะ แล้วแต่ชอบเลยค่ะนี่ อันนี้มีเครื่องปั่นก็จะสะดวกหน่อยค่ะ ปั่นเลยค่ะ ก็จะได้หน้าตาแบบนี้ค่ะ แล้วก็เทลงในกระทะเลยค่ะ เราจะปั่นแบบนี้นะคะไปจนกว่าถั่วเหลืองของเราจะหมดค่ะ หลังจากนั้นเราก็จะใส่น้ำตาลทรายลงไปค่ะ หัวกะทิค่ะ เกลือป่น แล้วก็เปิดไฟนะคะระดับกลางหลังจากนั้นเราก็จะคนส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันนะคะ อย่าลืมว่าเราต้องทำในขณะที่ถั่วเหลืองของเรามีความอุ่นและก็ร้อนอยู่นะคะเพราะว่าส่วนผสมทุกอย่างจะได้ซึมซับเข้าไปในเนื้อของถั่วและจะมีรสชาติที่อร่อยกลมกล่อมค่ะ แล้วก็จะคนแค่ให้น้ำตาลของเราเนี่ยละลายนะคะไม่ต้องความร้อนมากค่ะพออุ่นๆก็พอเพราะว่าถั่วของเราเนี่ยอุ่นพอแล้วนะคะ ก็จะประมาณนี้ นี่ถือว่าใช้ได้นะคะเนี่ยจับกันเป็นก้อนแต่เราจะคนไปอีกนิดหน่อยเพื่อให้ น้ำตาลเนี่ยยังเป็นเม็ดๆอยู่ที่ขอบนี้นะคะสังเกตดูได้นี่ เราก็จะคนไม่ให้เห็นน้ำตาลเลยค่ะ ต้องดูก้นด้วยนะคะเดี๋ยวก้นจะไหม้นะคะ แค่นี้พอนะคะก็ได้แล้วค่ะก็ปิดไฟเลยค่ะ ชิมรสชาตินะคะของรสชาติใช้มือนะคะหยิบชิมนิดเดียว ความเค็มได้ความหวานได้ถ้าใครชอบหวานก็เติมอีกนิดหน่อยนะคะ รีบๆคนเลยเพราะว่าความร้อนยังอยู่นะคะ ใช้ไม้พายของเรานะคะบี้กระทะด้วยเนี่ยกดลงไปเพราะว่ามันจะไหม้นะคะเห็นไหม ก้นๆโอเคค่ะแค่นี้ค่ะได้แล้วค่ะแล้วก็จะพักไส้ของเรานะคะจนเย็นสนิทแล้วก็จะมาปั้นต่อไปค่ะขณะที่เราพักไส้ขนมนะคะให้เย็นตัวสนิทก่อนนะคะเราก็จะมาทำส่วนผสมของแป้งกันค่ะแป้งข้าวเหนียวค่ะเทลงในอ่างผสมนะคะ แป้งข้าวเจ้าค่ะ น้ำตาลทรายค่ะ หัวกะทิค่ะ เกลือป่นค่ะ สุดท้ายน้ำเย็นจัดค่ะ แล้วก็ใช้ช้อนนะคะคนให้ส่วนผสมทุกอย่างเข้ากันก่อนนะคะ ก็จะได้ประมาณนี้ค่ะเราจะใช้มือนวดหรือว่าใช้เครื่องตีก็ได้นะคะแล้วแต่ถนัดเลยค่ะอันนี้จะมีเครื่องตีนะคะก็จะสะดวกหน่อยค่ะ ก่อนที่เราจะตีหรือนวดนะคะเราก็จะใส่มะพร้าวขูดลงไปนะคะ ลงไปเลย ประมาณนี้ ปิดฝาเลยค่ะ นวดในระดับปานกลางนะคะหรือถ้าใครไม่มีเครื่องนะคะก็ใช้มือนวดไปเรื่อยๆนะคะถ้าแป้งแห้งก็คอยดูนะคะเราสามารถเติมน้ำเปล่านะคะน้ำเย็นจัดค่ะ น้ำเย็นจัดนะคะหรือหัวกะทิก็ได้นะคะ ค่อยๆหยอดนะคะดูไปเรื่อยๆถ้าแป้งแฉะเนี่ยจะแก้ไม่ได้นะคะ
อะไรจะดีกว่ากันครับระหว่างน้ำเปล่าหรือว่าหัวกะทิ
แล้วแต่ชอบค่ะถ้าใครไม่กลัวอ้วนก็ใส่กะทินะคะ อันนี้คือใส่กะทินิดหน่อยเพราะว่าเรารักษาสุขภาพด้วยค่ะเพราะว่าไปทอดในน้ำมันเยอะๆนี่ก็อ้วนพอแล้วค่ะไม่ต้องไปเพิ่มอีกนะคะ เราจะนวดแป้งของเรานะคะอย่างนี้นะคะไปประมาณ สิบถึงยี่สิบ นาทีนะคะหรือถ้าใครนวดมือนะคะก็เพิ่มเวลาระยะเวลาก็คือ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า นาทีนะคะในการนวดค่ะแล้วมาดูตอนที่ว่าแป้งนวดเสร็จเรียบร้อยนะคะว่าจะเป็นหน้าตายังไงนะคะ แป้งของเราตีครบ ยี่สิบ นาทีแล้วค่ะไปดูกันเลยค่ะ แล้วก็ปิดเครื่องก่อนนะคะ ปิดแล้วค่ะ ขออนุญาตใช้มือนะคะล้างแล้วนะคะมือก่อนทำอาหารหรือขนมทุกครั้งนะคะล้างมือให้สะอาดนะคะแป้งเราจะได้หน้าตาแบบนี้นะคะเราก็จะใช้มือเปล่าของเรานี่แหละค่ะนวดอีกนิดหน่อยนะคะ แล้วเราจะรู้ได้ยังไงว่าแป้งของเราเนี่ยใช้ได้หรือยังนะคะมันมีวิธีทดสอบก็คือนี่นะคะนวดไปแป๊บหนึ่งก่อน ไม่เหลวเกินไปและไม่ข้นเกินไปนะคะสังเกตง่ายๆเวลาเราทดสอบนะคะเราจะปั้นแป้งขึ้นมาอีกก้อนหนึ่งแล้วก็มาใส่ฝ่ามือแบบนี้ค่ะเราจะใช้มือของเรานะคะประมาณสองนิ้วแบบนี้กด ถ้าแป้งเราไม่แตกหรือว่าอ่อนเกินไปเนี่ยแสดงว่าใช้ได้นะคะประมาณนี้นะคะ เราสามารถยัดไส้ได้นะคะเราก็จะพักแป้งประมาณ สี่ถึงห้า นาทีนะคะในอุณหภูมิห้องธรรมดานะคะใช้ผ้าหรือว่ากระดาษหรือว่าอะไรก็ได้ถาดก็ได้ค่ะปิดไว้อย่างนี้นะคะจากนั้นเราก็จะไปปั้นไส้ขนมกันค่ะ ไส้ขนมตามชอบนะคะเราเรากะนะคะว่าเราจะชอบเล็กชอบใหญ่นะคะแต่อย่าให้ใหญ่เกินแป้งนะคะ ก็ประมาณกะเอานะคะ นี่ เหมือนคำข้าวเหนียวอะค่ะคำหนึ่งประมาณนี้
เหมือนเลยเนาะ
เหมือนข้าวเหนียวเลยนี่ประมาณนี้นะคะไส้ขนมของเราปั้นแล้วก็จะได้หน้าตาแบบนี้ค่ะ ไส้ขนมของเราที่กวนเมื่อกี้นะคะก็จะเหลือประมาณนิดหน่อยนะคะเราก็สามารถใส่ถุงพลาสติกแล้วก็ปิดฝาให้สนิทนะคะอย่าให้ถูกอากาศแล้วก็ใส่ในช่องแข็งไว้เวลาเราทำคราวหน้านะคะเราก็จะนำไส้นี้แหละค่ะมาทำอีกก็ได้นะคะโอเคค่ะไปดูส่วนผสมของแป้งที่เราพักไว้ห้านาทีนะคะสาเหตุที่เราพักแป้งห้านาทีก็เพราะว่าจะทำให้แป้งเนี่ยเซ็ตตัวนะคะปั้นง่ายค่ะจากนั้นเราก็มาปั้นแป้งกันเลยค่ะปั้นออกมาแบบนี้นะคะเป็นคำๆเนี่ยเป็นก้อนๆใหญ่ๆแบบนี้แล้วก็ทำเหมือนข้าวเหนียวละค่ะหล่อๆให้มันยาวๆนิดนึงมันจะถึงจะทำง่ายเราก็กะเอานะคะว่าจะชอบก้อนใหญ่หรือก้อนเล็กนะคะ ก็ประมาณนี้
<laughs> ทิ้งลงเลยเนาะ
เหมือนไข่เป็ดเลยค่ะนี่นี่นะคะ <laughs> แบบนี้นะคะนี่เรียงๆไปเลย
เหมือนไม่เต็มใจทำ
ไม่ทำให้ดูไงโยนลงดูจะได้ดูนี่นะคะยาวๆแบบนี้ค่ะนี่เห็นไหม
<laughs> ใช่อยู่
อย่าคิดมากนะคะ อย่ากินมากนะคะ
ปั้นซะเห็นภาพเลย
เพราะว่ามันจะปั้นง่ายกว่ากันค่ะนี่นะคะยาวๆแบบนี้แล้วก็หักเลยค่ะหักคอมาเลยเนี่ยเออประมาณนี้ลูกไม่เท่ากันก็ไม่เป็นไรนะคะเราทำกินเองหรือถ้าใครทำขายนะคะก็สามารถใช้ตาชั่งเนี่ยชั่งได้นะคะว่าจะกำหนดขนมเนี่ยกี่กรัมนะคะอันนี้เราทำกินเองแล้วก็กะกะเอาค่ะง่ายๆนะคะ นี่หลังจากนั้นนะคะที่เรากะแป้งว่าเป็นก้อนเราจะเอาก้อนเท่าไหร่นะคะวางเรียบร้อยเราก็จะมากลิ้งแป้งนะคะพอประมาณนะคะกลิ้งเบาๆนะคะแบบนี้ แล้วก็วางอีกรอบนึงนะคะ กลิ้งแล้วหมุนแบบนี้ค่ะไปเรื่อยๆ พอให้เป็นทรงค่ะไม่ต้องกลมมากนะคะแบบนี้ขั้นตอนต่อไปค่ะเราจะนำงาของเรานะคะเทใส่ชามผสมเลยค่ะ จากนั้นเราจะนำก้อนแป้งที่เราปั้นไว้นะคะแผ่ในฝ่ามือของเราแบบนี้ค่ะ หรือใครถนัดแบบนี้ก็แผ่เลยนะคะ
มีเทคนิคไหมครับเทคนิคดีๆ
เทคนิคดีๆมันไม่มีอะค่ะมันอย่างนี้อะค่ะประมาณนี้
ขอให้แผลได้แบบนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ เนี่ยเทคนิคดีๆก็คือบอกไปแล้วนะคะแป้งของเราจะไม่เป็นรูไม่แตกนะคะนี่เห็นไหมมันจะเป็นแผ่นแบบนี้ แล้วก็นำไส้เนี่ยค่ะ วางตรงกลางนะคะ แล้วเราจะหุ้มไส้ด้วยการ เอามือของเรานี่ค่ะขยุ่มขยุ่มแบบนี้นะคะขยุ่มขึ้นมาสองครั้งเนี่ยสองข้างแบบนี้นี่แบบนี้แล้วก็กดตรงกลางนะคะให้สนิทกันนะคะ อย่าให้ไส้มันออกมาเวลาทอดแล้วมันจะแตกนะคะแล้วก็กลิ้งแบบนี้ค่ะไม่ต้องกลมมากนะคะถ้ากลมมากเนี่ยขนมจะระเบิดนะคะประมาณนี้ก็พอแล้วค่ะแล้วเวลาทอดออกมานะคะท่านผู้ชมมันจะใหญ่มากเลยเท่ากับปั้นเราเลยค่ะเห็นไหมถ้าขนมติดมือนะคะเราก็สามารถใช้แป้งข้าวเหนียวเนี่ยโรยมือเล็กน้อยนะคะหรือน้ำมันพืชทาก็ได้นะคะแต่อันนี้มีกะทินิดหน่อยนะคะมันมันพอแล้วค่ะ
เอาขอให้มือมันมันถ้าถ้ามันแห้งเกินไปมันทำไม่ได้ใช่ไหมครับ
ใช่ มันจะติดมือนี่นะคะแผ่แป้งประมาณนี้แล้วก็วางไส้ลงเหมือนเดิมค่ะตรงกลางแล้วก็ใช้มือสองนิ้วเนี่ยขยุ่มขยุ่มเนี่ยบีบเข้าหากันนะคะบีบแป้งเข้าหากันให้สนิท จากนั้นเราก็เอามือของเรานะคะนี่ค่อยๆตะล่อมแบบนี้ค่ะกำค่ะกำเบาๆนะคะเพื่อให้เนี่ยเห็นไหมมันจะกลมโดยอัตโนมัติเลยแล้วเราก็ใช้มือของเราเนี่ยกลิ้งนิดเดียวค่ะกลิ้งนิดเดียวค่ะแค่นี้นะคะ
อ๋อพอให้เป็นทรงสวย
ใช่พอแล้วค่ะเราก็จะนำเนี่ยนะคะขนมตรงนี้มาใส่ในงาของเราในชามนะคะหาชามหรือว่าอุปกรณ์ที่เป็นทรงสูงแบบนี้นะคะจะได้กลิ้งง่ายค่ะเห็นไหมคะนี่แบบนี้
ๆอ๋อ
นี่นะคะวิธีกลิ้งนะคะเราไม่ต้องไปใช้มือนะคะเพราะมือเราเปียกอยู่แล้วเดี๋ยวมันเดี๋ยวงาจะติดมือนะคะ เทคนิคง่ายๆค่ะเห็นไหมคะ สังเกตง่ายๆเสร็จแล้วค่ะเราก็จะนำขนมที่เราคลุกงาเนี่ยไปวางพักไว้นะคะ แบบนี้ค่ะก็จะได้หนึ่งก้อนนะคะเราก็จะมาทำก้อนที่สองค่ะเหมือนเดิมค่ะ เขย่าเขย่าเบาๆนะคะเหมือนเราฝัดข้าวสมัยก่อนนะคะแบบนี้ค่ะนี่
เห็นภาพเลยครับ
นี่ใช่ฝัดข้าวนะคะนี่ ช็อกช็อกแบบนี้นะคะเห็นไหมคะต้องไปคลุกให้เสียเวลาแล้วก็ไม่เสียทรงขนมด้วยนะคะหลังจากที่เราปั้นแป้งเรียบร้อยแล้วนะคะแล้วก็คลุกงาเรียบร้อยก็จะได้หน้าตาแบบนี้ค่ะหลังจากนั้นเราก็จะนำแป้งส่วนที่ได้นี้นะคะนำไปทอดค่ะก่อนอื่นนะคะใส่น้ำมันลงไปค่ะน้ำมันเนี่ยเราต้องใส่ให้ท่วมขนมเลยนะคะเวลาทอดค่ะ หลังจากนั้นก็เปิดไฟกลางค่ะ รอให้น้ำมันร้อนค่ะถึงจะมาทอดขนมได้นะคะเราตั้งน้ำมันมาสักครู่ค่ะไฟกลางเนี่ยจะเยอะไปนะคะเราต้องทอดไฟอ่อนนะคะเตาไฟฟ้ามันจะมีความร้อนเร็วมากเลยค่ะไฟอ่อนเลยค่ะเบอร์หนึ่งเลยน้ำมันของเราก็ร้อนนะคะก้อนแรกนะคะเราจะลองขนมก่อนนะคะเราจะไม่ใส่ไปหมดนะคะถ้าใส่ไปหมดเนี่ยถ้าความร้อนของน้ำมันมันเยอะเกินไปมันจะทำให้ขนมเนี่ยไหม้เร็วนะคะต้องทดสอบหนึ่งก้อนก่อนก่อนทอดทุกครั้งนะคะ
ถ้าเกิดมันไหม้มันจะเป็นสีดำเลยไหมครับ
มันจะสีดำตรงก้นๆมันนะคะอันนี้ก็คือใช้ได้นะคะไม่ต้องร้อนเยอะนะคะถ้าร้อนเยอะเนี่ยนะคือน้ำมันมันจะปูมขึ้นมาเลยสังเกตง่ายๆอันนี้คือร้อนนิดเดียวค่ะนี่คือถูกต้องเลยนะคะหลังจากนั้นเราก็จะใส่ก้อนต่อไปได้เลยค่ะ อย่าลืมนะคะเราจะไม่ทอดในน้ำมันที่ร้อนจัดให้ร้อนน้อยๆนะคะค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะคะ สามสี่นะคะเราจะเว้นระยะห่างด้วยนะคะห้าก้อนก็พอค่ะเว้นระยะห่างด้วยเพราะว่าขนมเราจะสุกเนี่ยมันก็จะพองขึ้นอีกเป็นสองเท่าเลยนะคะ
มันจะติดกันไหมครับถ้ามันติดถ้าแบบวางติดกัน
มันจะไม่ติดกันแต่ว่ามันจะไม่มีระยะของการพองตัวของขนม
อ๋อแล้วมันจะ
เราต้องเว้นระยะให้มันในการพองใช่เราต้องเว้นระยะให้มันพองตัวแล้วก็จะใช้ไม้เนี่ยตะเกียบเนี่ยนะคะอย่าไปแทงนะคะเดี๋ยวไส้มันทะลักออกมาเดี๋ยวน้ำมันจะปูมเพราะมันเป็นไส้ถั่วเหลืองข้างในเราต้องเกลี่ยๆเนี่ยอย่าให้ก้นมันถูกเกินไปนะคะเพราะมันจะมีรอยไหม้ของก้นนะคะ
มันจะผิดรูปใช่ไหมครับ อ๋ออย่าให้ก้นมันอยู่ติดกับหม้อนานเกินไป
อืม ใช่เห็นไหมเห็นไหม เห็นไหมงามันจะไหม้เห็นไหมสังเกตง่ายๆดิเห็นไหมถ้ามันอยู่ก้นหม้อเกินไปเห็นไหม อืมมันจะออกสีเหลืองๆหน่อยประมาณนี้
อ๋อออกสีดำๆเหลืองๆเนาะ
ใช่ใช่กลิ้งพลิกด้านไปพลิกด้านมานะคะ
ถ้าเราใช้ช้อนได้ไหมครับเนี่ย
ใช้ช้อนใครถนัดยังไงก็ใช้ได้เลยค่ะตะหลิวตะเหลวก็ใช้ได้หมดเลยนะคะ เราจะทอดขนมนะคะด้วยไฟอ่อนนะคะไปเรื่อยๆจนกว่าขนมของเราเนี่ยจะมีสีเหลืองสวยนะคะแล้วมาดูกันค่ะ ขนมของเราที่ทอดได้ก็จะมีหน้าตาเหลืองสวยแบบนี้ค่ะ เราก็จะตักนะคะพักไว้ในตะแกรงนะคะถ้าใครมีกระดาษซับมันแบบนี้ก็สามารถเอากระดาษรองก่อนก็ได้นะคะ แล้วก็ทอดชุดต่อไปเลยค่ะอย่าลืมนะคะเว้นระยะห่าง โอเคค่ะเราจะทอดขนมของเรานะคะทุกก้อนเลยค่ะแล้วมาดูตอนเสร็จนะคะว่าหน้าตาขนมจะเป็นยังไงค่ะ ขนมของเราก็ทอดได้แล้วค่ะเราจะนำขนมของเราที่ได้นะคะไปจัดจานกันเลยค่ะ จัดจานเสร็จแล้วก็จะได้หน้าตาแบบนี้ค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้นะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากกดติดตามเราตรงนี้ด้วยค่ะเหมือนเดิมค่ะแล้วฝากชมคลิปถัดไปของเราด้วยนะคะไม่ว่าจะตรงนี้และก็ตรงนี้ค่ะเพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปต่อไปนะคะสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนค่ะบ๊ายบายค่ะ